ขั้นตอนการแพ็คนะครับ ถุงละ25 โล
เยอะมากเลยเยอะ ใส่ที่คุมจมูก
ทีนี้คือขั้นตอนการแพ็คนะครับแพ็ค ส่งให้ลูกค้า กี่โลแล้ว
อันนั้นซาไอ้นี่2 โล 2 โล ก็จับเรียงให้ทีสิจะได้ช่างง่ายๆ เรียงเรียงเรียงไว้ เวลามันจะได้ช่างง่าย
มาแล้วครับฟ้าพิโรธ มีสีธงชาติด้วยนะ มีสีธงชาติด้วย กี่โลแล้ว
ๆไม่ได้ แต่ที่จะให้พักจุ มาแล้วเว้ย มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยนั่นเลยได้เจ็บแล้วด้วย
กูว่าไม่มาไม่มาเหี้ยแป๊บเดียวมาแล้ว ตามของแมวเอง
ฝนตกเหรอ
เอาเอง
ฝนตกเหรอ เอ้า นี่แพ็คผ้า
เทวดาก็บอกพอแล้วคนนี้ก่อน
ตกแค่ร้อนหน่อย เฮ้ยมันร้อน
เออมันอากาศเลยนี่อากาศมันขุ่นมัวเลย
เออ
อาบน้ำในห้องน้ำอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวก่อนดูไปหนังตอก่อน
เดี๋ยว อันนี้ลงหน่อยอันนี้มันขึ้น
โอ้ยต้องเรียนสวยๆอย่างนี้เลยเหรอไอ้ตัวเล็ก
ไม่ต้องสวยดิ
ก็ราคาไม่ใช่ไม่ใช่
ของเราทำสวย
ก็แบบที่เขาท้องตลาดทั่วไปนั่นแหละ
เราทำส่งนอก อันนี้ Made in Thailand ส่งนอกบ้านไม่ได้ส่งนอกประเทศ ส่งนอกบ้านเราไป นอก
มึงทำเป็นเล่นไปเฮียแล้วเกิดมึงมีเป็นโรงงานนะมึงจ้าง ลูกน้องแล้วก็ไอ้เฮียเนี่ยแม่งเปิดตลาดได้นี่มึงก็ทำให้นี่แม่งอยู่ได้แล้วนะกูจะบอกให้นะ
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันครับเอาแค่
ทำไม่ทันไม่รับ
เราอย่าไปโลภเราเอาแค่
ก็ทำไว้เก็บไว้
สบายสบาย
เยอะๆเลยแล้วก็ส่งทีเดียว
นี่ทุกวันนี้ก็ทำส่งเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่อั้นเลย
ทำส่งไม่ทันแล้ว
เหรอ
ไม่ทันแล้ว
เอาแค่อยู่
มีตลาด
วันหนึ่งได้
ไม่ต้องเดือดร้อน
กี่ถุงอย่างนี้เนี่ย
ถ้าจริงๆสองสามถุง
ถ้าเย็บอะ วันหนึ่งอะนะ
สองสามถุง
ก็อยู่ประมาณ2 ถุงถ้าตั้งใจทำนะแต่ไม่ใช่ดิเพราะเรามีงานอื่นไง
เออแล้วไปส่งทีกี่ถุง
เย็บไปก่อน
ไปส่งที
ส่ง
ส่งทีกี่ถุง
200 300ก็ไปละ ไม่ต้องส่งเป็นตันหรอก ส่งเป็นตันเดี๋ยว ได้เงินเยอะไม่กล้าแบกกลับโดนปล้น
หนู
100-200 โลก็เอาแล้ว ครับ
เป็นเรียนแล้ว
มึงก็เลิกแล้วทีไอ้ชีวิตหรูๆมึงอะ ต้องใช้ของแพงต้องคุยอะไรอะ
หนู หนูพยายามพูดอยู่
ตามนี้นะครับ ฝนมาครับเทวดาเห็นทำงานเหงื่อแตก
ไปทำอะไร
คลายร้อนหน่อยรู้เรื่องครับผม
พูดกับหมาอะไร
แล้วเจอกันใหม่เจ็กเต้ย
เหรอ อะไรนะ
อยากกินกินอยากนอนนอน
ขายทอดโทรศัพท์
สนใจสินค้าเรานะครับ
โอ้ไอ้เหี้ยกูนึกว่าพูดกับหมาเห็นหมามันยืนฟัง
ทักแชทได้นะครับ รู้เรื่องครับ
เอ็งพูดกับหมาเหรอ